สวัสดีค่ะ ครูPhueng Spiritual Happy Coach ค่ะ วันนี้เรามาอ่านเปลี่ยนโลกกันนะคะ กับหนังสือเล่มนี้ โค้ชพลังจิตเจ็ดดี วิวัฒน์จิตเหนือสำนึก ซึ่งเขียนโดยท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ปรมาจารย์จูนจิตหนึ่งเดียวในโลกค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บทที่สาม สามดี วิวัฒนาการ Evolution ค่ะ ขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ วันนี้เรามาอ่านกันใน part แรกกันก่อนเลยค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ บทที่สาม สามดี วิวัฒนาการ Evolution ชีวิตช่างเรียบง่าย ราวกับฝุ่นธุลีที่ล่องลอยไปในจักรวาลอันไร้ขอบเขต ว่างเปล่าและไร้ตัวตน โดดเดี่ยวแต่อิสระ นี่คือความรู้สึกราวกับเป็นอมตะ เมื่อครั้งที่จิตของผมหลุดไปเป็นอนุธาตุของฝุ่นธุลี ซึ่งดูเหมือนไร้ค่าและไม่มีอะไรเลย เป็นฝุ่นธุลีที่ไหลเลื่อนไปกับทุกสิ่ง ล่องลอยไปเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีอะไรมากไปกว่าความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ไม่มีตัวตน แต่กลับเป็นอิสระและมีความสุข เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายได้ เมื่อความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นในบางเวลาเสมือนหนึ่งตัวตนเดียว เสมือนหนึ่งตัวคนเดียวในจักรวาลและโลกพิภพนี้ ทำให้ผมนึกถึงภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์เรื่องหนึ่งที่ชื่อ The Martian หรือ The Martian กู้ตาย หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านไมล์ ซึ่งดัดแปลงมาจากนวนิยายขายดีของแอนดี้เวียร์นักเขียนชาวอเมริกัน เรื่องราวของนักบินอวกาศที่ชื่อมาร์ค วัตนีย์ได้รับภารกิจร่วมกับทีมงานเดินทางสู่ดาวอังคาร ขณะที่ปฏิบัติการอยู่มีพายุทรายเกิดขึ้นอย่างรุนแรง ยานเกิดอุบัติเหตุสัญญาณการติดต่อระหว่างเขากับทีมงานถูกตัดขาด ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเขาเสียชีวิตแล้ว หัวหน้าทีมจึงสั่งให้นักบินอวกาศทั้งหมดอพยพหนีและเดินทางกลับสู่โลกทันทีทุกคนคิดว่ามาร์คเสียชีวิตแล้ว แต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้น มาร์ครอดชีวิตและฟื้นขึ้นมาแล้วพบว่าเขาถูกเพื่อนร่วมทีมทิ้งไว้บนดาวอังคารเพียงลำพังคนเดียว เมื่อรักษาอาการบาดเจ็บของตนเองแล้ว มาร์คพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้อยู่รอดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ขณะที่มีเสบียงเหลืออยู่ไม่มากนัก ซึ่งไม่เพียงพอกับการรอคอยความช่วยเหลือจากโลก ด้วยความเป็นนักพฤกษศาสตร์เขาจึงหาวิธีปลูกพืชบนดาวอังคาร และปฏิบัติการปลูกมันฝรั่งก็เริ่มต้นขึ้น และทำได้สำเร็จนอกจากหาทางเอาตัวรอดได้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว เขายังต้องหาทางส่งสัญญาณกลับมายังโลกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ หากเส้นทางจากดาวอังคารไปถึงโลกเป็นระยะทางไกลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านไมล์ อุปสรรคของมาร์คมีมากมายเหลือเกินแต่ในที่สุดโลกก็ได้รับสัญญาณจากมาร์ค และแล้วปฏิบัติการช่วยเหลือมาร์กก็เริ่มขึ้น ซึ่งองค์การอวกาศนาซาและทีมนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกได้ร่วมมือกันเพื่อนำมาร์กกลับมายังโลกให้ได้อย่างปลอดภัย ภาพยนตร์เรื่องนี้สะท้อนภาพของมาร์กนักบินอวกาศที่ต้องอยู่บนดาวอังคารอย่างโดดเดี่ยว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เขายังมีชีวิตอยู่ มีตัวตนและตนเองที่ต้องดูแลและรับผิดชอบ เขาต้องอาศัยอยู่บนดาวอังคารให้ได้ และมีชีวิตอยู่จนกว่าชีวิตของเขาจะสิ้นสุดลง จนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิต มาร์ค ตัวเอกในภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังปรับเปลี่ยนตัวเองในระดับจิตของมนุษย์ที่ผ่านความว้าวุ่นกังวลใจ ผ่านความรู้สึกทุกข์ทรมานใจ โดยหันมาหาทางออกเพื่อให้เขาสามารถมีชีวิตอยู่บนดาวอังคารได้นานที่สุดเท่าที่จะอยู่ได้ โดยที่ตนเองรู้ดีว่าเขาอาจไม่มีโอกาสกลับมายังโลกอีกเลย สิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ชี้ให้เห็นก็คืออำนาจของจิตที่ยิ่งใหญ่เพื่อจะมีชีวิตอยู่ ทำให้คนบางคนสามารถหลุดพ้นจากความรู้สึกกลัว และความรู้สึกโดดเดี่ยวว้าเหว่ได้ ท้ายที่สุดยานอวกาศของทีมงานเดิมก็วนเวียน เดิมก็วนวกกลับมารับเขาอีกครั้ง แม้ว่าจะทุลักทุเลในให้ผู้ชมคอยลุ้นกันบ้างก็ตามที ภาพยนตร์เรื่องนี้จบตรงที่มาร์คได้กลับมายังโลก กลับมาทำหน้าที่เป็นครูผู้สอนและแนะนำยุทธวิธีการเอาตัวรอดในอวกาศให้กับนักบินอวกาศรุ่นต่อไป หลังจากชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบ ผมเห็นมุมของมนุษย์คนหนึ่งที่ได้ทบทวนชีวิตที่ว่าเมื่อเขาต้องอยู่บนดาวอังคารคนเดียวจนกว่าจะตาย จากดาวดวงนั้นไปหาหากว่าไม่มีใครรู้เลย แล้วเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างไร ความโดดเดี่ยวของตัวละครผู้นี้เฉกเช่นตัวผมผู้รับรู้ สภาวะแห่งความเป็นธุลีในอดีต พบนานแสนนาน นั่นคือจิตต้นกำเนิด เป็นความละเอียดอ่อน แม้นเป็นอนุธาตุแค่อะตอมหรือเซลล์เซลล์เดียว แต่เป็นสิ่งที่งดงามและเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเอง ผมในฐานะเป็นฝุ่นธุลีท่ามกลางจักรวาลที่เต็มไปด้วยความแปรปรวน เต็มไปด้วยความสั่นสะเทือน แต่ในสภาวะนั้นผมไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่กำลังดำรงอยู่เลย ผมกลับรู้สึกว่านี่คือตัวตนที่แท้จริงของผมที่ปราศจากรูปลักษณ์และอยู่เหนือกาลเวลา นี่แหละคือตัวตนที่แท้จริงของเธอ เสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้ๆ พร้อมกับภาพของนักบวชหนุ่มในชุดขาวปรากฏขึ้น นักบวชแห่งอียิปต์โบราณ เธอไม่ได้เป็นมนุษย์ เธอไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น โดยเธอเป็นเพียงอนุภาคของธาตุต่างๆ ซึ่งมีกันและกันในระดับของความลึกซึ้งของชีวิต นักบวชหนุ่มสบตากับผม แล้วกล่าวว่าชีวิตที่แท้จริงก็มีเพียงความรู้สึกเท่านั้น ไม่มีอะไรมากกว่าความรู้สึก ไม่มีอะไรมากกว่าความเป็นสิ่ง ที่เรียกว่าอนุธาตุ ใช่ ผมจำได้แม่นยำ จิตวิญญาณ ของเราอยู่กันแบบนี้มานานแสนนาน ดำรงอยู่อย่างนี้จนเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยอย่างยิ่ง เราไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลง เราไม่ต้องการเป็นอะไรเลย เพราะนั่นคือสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว เราไม่ควรจะเป็นอะไรอีกเลย แต่ในที่สุดก็ต้องกลับมาเป็นมนุษย์ ทำไมต้องกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง ผมตั้งคำถามวิวัฒนาการอย่างไรล่ะ หาคำตอบสิ หาคำตอบว่าทำไมต้องมาเกิด ทำไมต้องวิวัฒนาการมาเป็นสิ่งมีชีวิต นักบวชหนุ่ม ผู้นี้ ทิ้งปริศนาไว้ก่อนเรือนหายไปจากจิตของผม วิวัฒนาการ สิ่งที่ผมรู้ว่ารู้และศึกษามาพบว่าเราไม่ได้เกิดมาเป็นร่างมนุษย์โดยทันที ดังเช่นทฤษฎีของนักปราชญ์และนักปราชญ์คนสำคัญ นักปรัชญาคนสำคัญที่ชื่อเคนวิลเบอร์ ได้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ผมค้นพบนั่นคือ เริ่มต้นจากสสารของเหลวธาตุจนวิวัฒนาการมาเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เป็นสัตว์ หลากหลายชนิดกว่าจะเป็นร่างมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ คลื่นจิตของผมสืบไปยังอนุธาตุจากฝุ่นธุลี ย้อนอดีตไปในอดีตในอีกภาคภพหนึ่ง พญาอินทรีแผ่สยายปีกเหนือท้องฟ้าดูยิ่งใหญ่ ความสง่างามทำให้เย่อหยิ่ง ความแข็งแกร่งทำให้อหังการ สายตาคม โจมตีว่องไวเป็นความภาคภูมิใจอีกครั้ง อีกเป็นความภาคภูมิใจอีกทั้งความสามารถในการบินสูงและบินเร็วที่ไม่มีสัตว์ปีกชนิดใดเทียบได้ ทำให้ถูกยกย่องว่าเป็นเจ้าเวหา นี่คือความรู้สึกของผมในภพในชาติภพนั้น เมื่อผมย้อนอดีต ไปเห็นภาพดังกล่าว ผมกลับรู้สึกว่าช่างน่าละอายเหลือเกิน พญาอินทรีก็แค่นกตัวหนึ่ง แต่กลับหยิ่งพยองได้ขนาดนั้นทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมเป็นเพียงธุลีธาตุจากอนุธาตุที่เป็นธุลีกว่าจะวิวัฒนาการมาเป็นต้นไม้ก้อนหินปรสิตสัตว์ชนิดขนาดเล็กจนมาเป็นพญาอินทรีช่างเนิ่นนาน ชีวิตที่เลื่อนไหลไปเช่นนี้ทำให้ผมและดวงจิตส่วนใหญ่เกิดความสับสนไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเราได้อย่างไร จากนั้นผมตามดูชีวิตของพญาอินทรีไปจบจนสิ้นสุดอายุขัย แล้วกลายมาเป็นหนอนดักแด้ในช่วงชีวิตนี้ ผมกลับรู้สึกถึงความนอบน้อมเชื่องช้าน่าเอ็นดู และเมื่อย้อนกลับไปดูอดีต ดูชาติภพเก่าที่เป็นพญาอินทรีหยิ่งผยองมาก่อน ผมรู้สึกเวทนาและสงสารตัวเองอย่างยิ่ง ว่าทำไมชีวิตของเราต้องเป็นเช่นนี้ เกิดเป็นหนอนดักแด้หลายครั้ง ถูกนกจับกินไปหลายหน จนชีวิตหนึ่งรอดพ้น จนเติบโตกลายเป็นผีเสื้อสร้างสีสันให้กับโลกที่งดงาม ขณะขยับปีกโบยบิน ผมรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ ผมเข้าใจแล้วว่าการมีชีวิตอยู่ช่างมีคุณค่าและมีความหมาย ผมรู้สึกปิติสุขอย่างมากมาย การที่ผมย้อนเวลาไปในอดีตแต่ละภพชาตินั้น ทำให้ผมต้องสิโรราบต่อการเวียนว่ายในวัฏสงสาร ผมตระหนักรู้ว่าเราไม่ควรทรนง ไม่ควรคิดว่าตนเองเหนือกว่าคนอื่น ไม่ควรคิดหยิ่งผยองหรืออวดดีต่อไป เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงบทเรียนชีวิตที่มนุษย์เราต้องเรียนรู้ในแต่ละภพชาติ จากประสบการณ์แห่งความปิติ ความรัก ความกลัว ความกังวล ความสิ้นหวัง ความเสียใจ ล้วนเป็นคุณค่าของชีวิตที่ผมต้องเรียนรู้ ผมเรียนรู้เป็นผู้ให้ ได้เข้าใจชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสงความสมหวังและความผิดหวัง ผมมาเป็นครูทางจิตวิญญาณ ผมได้เรียนรู้ประสบการณ์ ของผู้คนที่อยู่กับความทุกข์ทรมานและความเจ็บปวด ทำให้ผมเข้าใจความจริงของชีวิต อันนี้ขออนุญาตอ่านไว้จนจบหน้าหนึ่งร้อยห้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันในวันถัดไป วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะที่เข้ามาแล้วฟังติดตามจนถึงวินาทีนี้คุณยอดเยี่ยมค่ะ ขอบคุณตัวเองด้วยเช่นกันที่ยังคงยืนหยัดอ่านหนังสือ ขอบคุณท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขที่อนุญาตให้อ่านหนังสือเพื่อแบ่งปันผู้คนนะคะ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณสวัสดีค่ะ